โอ้โหปีนขึ้นสูงเลยจับดีๆลูก ไม่ต้องกระโดดลงมานะ โอ้ โอ้นั่งอยู่บน หินก้อนใหญ่ เป็นไง ดีไหม ไหนแม่จะขึ้นมา โอ้โห
แม่แม่แม่ขึ้นขยับ
สูงมาก นอนพี่เทาพี่เทาออกมาแล้วนอน พ่อจะเห็นลูกไหมเนี่ย ยืนบอกสิยืนเต้นให้พ่อดูสิ ยืนเต้นให้พ่อดูสิ เต้นยืนดิยืนขึ้นสิ <laughs> แล้วจะลงยังไงทีนี้ แล้วจะลงยังไง <laughs> แล้วจะลงยังไงลงมาได้ไหม เดี๋ยวพ่อไปจอดรอมา ต้องดูรถด้วยนะลูก
แต่บอกภูเขาก้อนใหญ่ก้อนเล็กก้อนเล็กก้อนใหญ่
ระวัง
ขึ้นหลังได้ไหมแม่?